นกกิน
ครับสวัสดีครับ
เออน้ำแม่บ่มีใส่ผัด
นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ
มีโพดเนี่ย
มื้อนี้สิมาซ่อม วิทยุธานินครับ ซ่อมแล้วก็เพิ่นว่า แปลงถ่านให้ครับใช้ ซื้อถ่านมันแพงครับแต่ว่าถ่านก็ใช้ได้คราวเดียวครับเพิ่นว่า นี่ก็เลยจัด แบตลิเธียมครับมาใส่ให้เพิ่นครับ แบบชาร์จเอาครับถ่านชาร์จ ก้อนละ5แอมป์ครับ ก็ BMS ตัวหนึ่งครับ ครับไปเฮ็ดกันเลยครับ มาครับ
เข้าโรงเรียน
ถอดอันนี้ครับ น็อตครับ ครับ มากมากครับ กับสิเฮ็ดแนวเสียบชาร์จเสียบตัวนี้ครับ กับแนวชาร์จมัน ใช้อะแดปเตอร์ตัวชาร์จหม้อแบตครับ แบตขาดหัวครับไม่ชาร์จ มาแปลงกันเลยครับ
ได้เขาอยากเสียเป็นอะไร
ขั้นแรก ก็ต้องเชื่อมถ่านก่อนครับ เชื่อมถ่านเอาขนานกันครับ เอามาใส่นี่ครับมาใส่ทางหลัง ขนานแบตนะครับ
นี่พี่
เชื่อมแบตครับใส่กับหัวครับ เชื่อมครับ ใส่บวกลบใส่ลบครับ ต้องใส่ BMS เข้าไปครับ หลังจากเชื่อมได้ ใส่กันนะครับ บวกใส่บวก เอาใส่ BMS ครับตัว ควบคุมการชาร์จครับ เอาเตียวดำติดกันไว้ครับ ให้มันช็อต BMS ครับ ควบคุมแรงดัน DIY ครับ ถ่าน วิทยุมันแพงครับนะแบบเป็นแบบชาร์จได้ครับ เลยจัดให้ลูกค้าครับ
โอ้ แล้วได้แล้วก่อน ได้
อยู่ครับ บิเล็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า
บวกลบ
มันเร็ว
แล้วก็ต่อสาย พ่วงครับพ่วงบวกใส่บวกก่อน balance แบตครับ
ไม่ว่าหลวมอยู่ก่อน โอ้
balance แบตครับ
เอาให้ดู น้ำมันได้ไหมลูก
เฮ้ยลูกบอลรถจักรยาน ก็ออกมา เอาไป
balance แบตครับลบใส่ลบ
เอาเหลือง นี่ไงใส่แล้วเสร็จแล้ว
ไม่หรอก
บน
ลบใส่ลบ
นั่นแหละอันคือบัวหรอก อ๋อ
ลบใส่ลบครับ balance แบต ต่อ หัวไปไว้ชาร์จครับ เสร็จแล้วหัวชาร์จ ครับต่อใส่นี่ครับ
เสร็จแล้ว
เจ้าสมมาแล้วครับ
เอานี้ไปเลยละบ่เดี๋ยว มันสิหน่อยปวดบ่ สามเท่าไหร่ดี
ไปใส่ ไปใส่
แล้วขึ้นจุดก่อนขึ้นขัดร้อนแห้งหลาย ขึ้นจุดขึ้นขัด หัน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 ขาอย่าแฝบท้องลงเลยเลยเออ นี่มันสิจับหรือว่าค่อยค่อย
เชื่อมครับไปใช้ครับ ใช้กันไหมครับ
บ่แฝบท้อง
โอ้ยแม่
เอาแฝบมันบ่จักละอันว่าแม่แอวเท่าไหร่ เท่าไหร่ แต่ยังหลวมอยู่ดี
รวมด้วยเนี่ย
หับบ่บัดนี้ แบบนี้บ่ หับบ่เรื่องนะข่อยหยอกมันหลวมบ่
บ่ได้ครับเริ่มมาติดครับ
มันหลวม
บวกใส่บวกลบใส่ลบ
มันหลวมแม่นบ่เบิ่ง
แทงบวกดำลบ
แล้วข่อยอีก
ครับ
มันก็สุดแล้วเด้บัดนี้ มันก็สุดแล้ว มันก็
ครับตัวนี้ไปแบตโอ้ตัวนี้มา BMS ตัวนี้มาหาทานครับตัวนี้ไปใส่
ยัง
มึงอย่าไปบังโทรศัพท์มาเร็ว
บวกกับลบครับ บวกกับลบครับตัวนี้ไปใส่ อันหนึ่งมาหาทานครับ อันนี้ แยกไปหู้หน่อยๆนะครับ บวกกับลบ ก็ไปหู้เดียวกันนะครับ
เอาบ่แข็งเลย
บวกกับลบ
ไม่เป็นไร
เอาขวทะแบตเอาขวทานนะครับ แยกมาครับ แล้วก็เอาเทปเขียน
อะไรวะเนี่ย
เอาเทปเขียนจักหน่อยครับ ต่อกันเลยครับ BMS กับที่มี เขาทานครับ เอาแบตลิเธียมครับ นี่อันนี้แนวชาร์จมาเขาเข้าไปใช้งานครับ เสียบครับมันได้บอกครับบวกกับลบ DIY ครับ ใส่เป็นแบบแบตชาร์จครับ
พอดีบ่บัดนี้ หลวมบ่
จังบ่ได้ซื้อถ่าน
มันพอดี
ลงทุนเทีเดียว
เออ มัน
ซื้อถ่านมันแพงครับเพิ่นว่า
ก็รักษานี่ล่ะเขาต้องยัดใหญ่
ซื้อก็ฟังได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ยัดใหญ่ใส่เลย
ไปซื้ออีกครับ3ก้อนเถอะ3ก้อน
บ่เส้นมาแถวนี้
เลยว่าใส่แบต
บ่ใจ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้เพิ่นว่า ก็เลยเอาแบตลิเธียมใส่เพิ่นครับ
เอาโอนก่อนลงไป โอ้ยไปได้อีกไปได้อีก
ใส่ บวกใส่บวกครับลบใส่ลบ
แต่ว่าอยู่ทางนอกด้วยบ่ต้องเข้าไป
ลบครับ
สายยูทูบมาเป็นประโยชน์
ลบครับ บวกครับ นี่แหละครับพร้อม เริ่มปิดครับ ลบครับ เอา เทปเขียนจังหน่อย กันไม่ช็อต ช็อตกันสายมันตึงครับเอา เขียนจังหน่อยครับ ครับนี่ครับจุดต่อบัตรเกียวครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยต่อย
บีเม็กซุปเข้าไปพอดีนะครับสองก่อนครับ ก่อนละ5ก็จะเป็น10แอมป์
เดี๋ยวมึง
ลองจัดมาครับ
แก้ว
ก็ปิดฝานมาครับได้ปะ
หัวใจ แก้วหัวใจแก้ว
ครับได้พอดีครับ
ไม่ใช่ว่าหัวใจ
อันนี้ก็เอาใส่หมองเก่ามาครับ
คน
เป็นแนวชาร์จ
เนี่ย
ประกอบครับ
หัวใจบอก เฮ้ยเขาเฮ็ดตกใจ ใจคือหัวใจ
ปึ๊บ
แก้
ปึ๊บครับ
ว
นี่ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ถ่านลิเธียมครับ
น้องแก้วมัน
ครับ
ของแก้วมันตัวไหนเสียงเหลว
แบตกระซีอยู่นี่ครับ เปิดครับ
ใจตัวเองด้วย ลุงรู้อย่างนี้แล้วทำไมลุงไม่ยอมไปโรงพยาบาลล่ะฮะ
ครับ
เล็กหน่อย
ประกอบเรียบร้อยชาร์จมาครับ น้ำชาร์จกันนี่ครับน้ำชาร์จ5 โวลต์ครับ
กด
ตัวถ่านเป็นถ่าน3 โวลต์
แม่กด
เสียบกึบ
แล้วเราออกมาแค่คลิปเอง
ใช่ครับจึ๊ก
เดี๋ยวกินทุเรียน
เต็มบ่ครับ
พอกินดอกผมเหมือน ว่ากิน
ชาร์จครับน้ำชาร์จ ครับแปลงถ่านครับ
พอ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับ แปลง ถ่านลิเธียมครับนี่ครับ ใช้วิทยุครับ ผมบ่ได้ซื้อถ่านครับเสียบชาร์จเอาครับ
พอดีมันบอกพอดี
ครับ
เขาบอกเอาทำ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ไล
มันบอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
เดี๋ยว
นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับ